โลกบ้านหลังเดียวที่เราอาศัยอยู่มาตลอดหลายพันล้านปี เป็นทั้งแหล่งกำเนิดชีวิต และสถานที่ที่มนุษย์สร้างอารยธรรมขึ้นมา แต่ในทุกยุคทุกสมัย มนุษย์ก็ต่างตั้งคำถามเดียวกันว่า โลกจะอยู่ไปได้อีกนานแค่ไหน และวันสิ้นโลกจะมาถึงเมื่อใด คำถามนี้ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่าลี้ลับหรือความเชื่อทางศาสนา แต่ยังเป็นประเด็นที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามหาคำตอบ ไม่ว่าจะด้วยหลักฐานทางธรณีวิทยา ดาราศาสตร์ หรือทฤษฎีทางฟิสิกส์ ทุกคนต่างอยากรู้ว่า โลกแตกอีกครั้งจะมาในรูปแบบไหน และเมื่อไหร่ โลกแตกมาแล้วหรือ ก่อนจะพูดถึงอนาคต เราต้องย้อนมองอดีต โลกเคยผ่านหายนะครั้งใหญ่หลายครั้งที่กวาดล้างสิ่งมีชีวิตไปเกือบหมด หนึ่งในเหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุดคือ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของไดโนเสาร์เมื่อราว 66 ล้านปีก่อน เชื่อกันว่าเกิดจากอุกกาบาตขนาดมหึมา ตกกระทบที่คาบสมุทรยูคาทานประเทศเม็กซิโก ส่งผลให้เกิดฝุ่นควันปกคลุมชั้นบรรยากาศ อุณหภูมิโลกลดลงอย่างรุนแรง และสิ่งมีชีวิตจำนวนมากไม่สามารถอยู่รอดได้ ไม่เพียงเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์ยังพบหลักฐานว่า โลกเคยเผชิญยุคน้ำแข็งหลายครั้ง และการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อย่างน้อย 5 ครั้งตลอดประวัติศาสตร์ นั่นหมายความว่า โลกไม่ได้คงอยู่ในความสงบตลอดเวลา แต่ผ่านการล่มสลายและฟื้นคืนหลายต่อหลายรอบ คำทำนายในศาสนาและตำนาน ทุกศาสนาและวัฒนธรรมล้วนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวันสิ้นโลก ศาสนาคริสต์พูดถึงวันพิพากษา ศาสนาอิสลามกล่าวถึงกิยามะห์ ในพุทธศาสนามีความเชื่อว่าโลกจะเสื่อมลงจนเข้าสู่กาลใหม่ แม้แต่ชาวมายันโบราณก็เคยมีปฏิทินที่ถูกตีความว่าจะสิ้นสุดในปี 2012 แม้คำทำนายเหล่านี้จะต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ การเตือนว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป มุมมองของวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์มองคำถามนี้ด้วยหลักฐานและทฤษฎี หลายสถานการณ์ถูกเสนอว่าอาจเป็นจุดจบของโลก อุกกาบาตขนาดยักษ์ โอกาสเกิดซ้ำยังคงมี เพราะระบบสุริยะเต็มไปด้วยวัตถุท้องฟ้า หากมีอุกกาบาตใหญ่พอพุ่งชนโลก มันอาจสร้างความเสียหายเทียบเท่ากับการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในอดีต การระเบิดของภูเขาไฟมหึมาหรือ supervolcano อย่างเช่น เยลโลสโตนในสหรัฐ หากปะทุขึ้นจะปล่อยเถ้าถ่านมหาศาลปกคลุมโลก ทำให้อุณหภูมิโลกลดลงอย่างรุนแรง และสิ่งมีชีวิตจำนวนมากไม่สามารถอยู่รอดได้ ไม่เพียงเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์ยังพบหลักฐานว่า โลกเคยเผชิญยุคน้ำแข็งหลายครั้ง และการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อย่างน้อย 5 ครั้งตลอดประวัติศาสตร์ นั่นหมายความว่า โลกไม่ได้คงอยู่ในความสงบตลอดเวลา แต่ผ่านการล่มสลายและฟื้นคืนหลายต่อหลายรอบ คำทำนายในศาสนาและตำนาน ทุกศาสนาและวัฒนธรรมล้วนมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวันสิ้นโลก ศาสนาคริสต์พูดถึงวันพิพากษา ศาสนาอิสลามกล่าวถึงกิยามะห์ ในพุทธศาสนามีความเชื่อว่าโลกจะเสื่อมลงจนเข้าสู่กาลใหม่ แม้แต่ชาวมายันโบราณก็เคยมีปฏิทินที่ถูกตีความว่าจะสิ้นสุดในปี 2012 แม้คำทำนายเหล่านี้จะต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ การเตือนว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป มุมมองของวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์มองคำถามนี้ด้วยหลักฐานและทฤษฎี หลายสถานการณ์ถูกเสนอว่าอาจเป็นจุดจบของโลก อุกกาบาตขนาดยักษ์ โอกาสเกิดซ้ำยังคงมี เพราะระบบสุริยะเต็มไปด้วยวัตถุท้องฟ้า หากมีอุกกาบาตใหญ่พอพุ่งชนโลก มันอาจสร้างความเสียหายเทียบเท่าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในอดีต การระเบิดของภูเขาไฟมหึมาหรือ supervolcano อย่างเช่นเยลโลสโตนในสหรัฐ หากปะทุขึ้น จะปล่อยเถ้าถ่านมหาศาลปกคลุมโลก ทำให้อุณหภูมิโลกลดลงอย่างรุนแรง และสิ่งมีชีวิตจำนวนมากไม่สามารถอยู่รอดได้ สงครามนิวเคลียร์ มนุษย์เองก็อาจเป็นต้นเหตุแห่งการทำลายโลก หากเกิดสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ โลกอาจเข้าสู่ฤดูหนาวนิวเคลียร์ที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถดำรงอยู่ได้ โรคระบาดระดับโลก แม้โควิด-19 จะไม่ถึงขั้นสิ้นโลก แต่มันแสดงให้เห็นว่าการแพร่ระบาดระดับโลกสามารถหยุดยั้งอารยธรรมได้ชั่วคราว ดวงอาทิตย์คือหัวใจของระบบสุริยะ แต่มันไม่ได้มีชีวิตนิรันดร์ อีกประมาณ 5,000 ล้านปี ดวงอาทิตย์จะขยายตัวเป็นดาวยักษ์แรง กลืนโลกเข้าไป ความลึกลับของจักรวาล นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอทฤษฎี Big Rip หรือการฉีกขาดครั้งใหญ่ ที่เอกภพจะขยายตัวจนทุกสิ่งแยกสลาย แม้กระทั่งอะตอม โลกแตกอีกทีหมายถึงอะไร คำว่าอีกทีบ่งบอกว่าโลกเคยผ่านการล่มสลายมาแล้ว และอนาคตก็อาจเกิดซ้ำ เพียงแต่คำถามคือจะมาในรูปแบบใดและเมื่อไหร่ ส่วนบางเหตุการณ์อาจต้องใช้เวลาหลายพันล้านปี เช่น ดวงอาทิตย์ดับ มนุษย์กับการรับมือวันสิ้นโลก แม้เราจะไม่รู้ว่าโลกแตกอีกทีเมื่อใด แต่มนุษย์ก็ไม่ได้ยอมแพ้ ปัจจุบันมีการสร้างโครงการเพื่อป้องกันอนาคตที่เลวร้าย เช่น ระบบติดตามอุกกาบาต NASA Planetary Defense การสร้างธนาคารเมล็ดพันธุ์โลกที่สฟาบาล เพื่อเก็บสะสมพืชอาหาร การสร้างฐานบนดาวอังคาร และนักวิทยาศาสตร์ที่หวังย้ายมนุษย์ไปอยู่นอกโลก ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่า มนุษย์ตระหนักว่าโลกไม่ได้ปลอดภัยตลอดไป บทสรุป โลกแตกอีกทีเมื่อไหร่ คงไม่มีใครตอบได้ชัด แต่สิ่งที่เรารู้แน่ชัดคือ โลกไม่จีรัง และชีวิตก็ไม่แน่นอน เหตุการณ์สิ้นโลกอาจไม่เกิดในชั่วชีวิตของเรา แต่ความเปราะบางของโลกเตือนให้เราต้องดูแลมัน เพราะนี่คือบ้านเพียงหลังเดียวที่เรามี ดังนั้น บางทีการถามว่าโลกแตกเมื่อไหร่ อาจไม่สำคัญเท่ากับการถามว่า วันนี้เราต้องรักษาโลกให้น่าอยู่ต่อไปอย่างไร